สวัสดีค่ะ ออย จุฑามาศ เมฆเสรี รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand ปี 2020 นะคะ วันนี้นี่คงเห็นว่าออยอยู่ที่ไหนสถานที่คุ้นๆใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ออยอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลนะคะ วันนี้เนี่ยก็คงสงสัยว่าออยจะมาทำอะไรอีกแล้ว นี่ทำหน้าอกมารอบที่ 2 แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะมาแก้รอบที่ 3 แล้ว หลายๆคนก็คงถามว่าทำไมต้องแก้หลายๆรอบ ครั้งแรกเลยออยไม่เข้าใจเหมือนกันว่านมแฝดคืออะไร คือเพื่อนบอกว่าเราก็คิดว่าเราเนี่ยอกชิดเหมือนชมนมชิดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเพื่อนบอกว่าเรานมแฝดนะเราก็แฝดยังไงฉันนมชิดสวยออก แต่พอไปดูจริงๆ เอ้ยมันเหมือนนมแฝด มันเหมือนกับว่าเราพิการตรงที่ว่านมมันชิดกันมากๆ ไม่มีร่องนมเวลาใส่ชุดใช่ไหมคะ มันก็จะนมติดกันตลอดทำให้ดูแบบว่ามันไม่ธรรมชาติ ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างช่วงตัวเล็กใช่ไหมคะ พอใส่ซิลิโคนที่ใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะ การที่ซิลิโคนมันก็จะกลับมาชิดกันอย่างนี้ถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราใส่ซิลิโคนขนาดที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ การวางนมก็จะถูกต้องมากยิ่งขึ้น คุณหมอก็แนะนำนะคะทำ ขนาด 300 ซีซีนะคะ เพื่อเป็นการจัดให้ซิลิโคนเนี่ยออกมาวางที่ตำแหน่งที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขนาดที่เหมาะสมกับตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ ที่ออยจะมาแก้กับโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลนะคะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะเหมือนอยู่โรงแรมเลยค่ะ คือเมื่อวานเรามาควอรันทีนก่อน 1 วันนะคะ เพื่อที่จะเป็นการตรวจโควิด ตอนนี้ก็เป็นช่วงของ การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ โรงพยาบาลก็มีมาตรการในการกักตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นความปลอดภัยทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งตัวผู้ป่วยเองนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่มาร่วมทำสวยกับเราด้วยเหมือนกันด้วยค่ะ
โอเค มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคงดน้ำงดอาหารกี่โมงคะ
ตั้งแต่ 8 โมงค่ะ
ยืนยันผ่าตัดนะคะแก้ไขเสริมหน้าอก
ค่ะ
ซิลิโคนโมติว่านะคะ เป็น 300 ml แผลใต้ราวนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นยี่ห้อซิลิโคนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขนาดโอ้โห อันนี้ขนาด 300 ml นะคะ
เมื่อตะกี้นะคะก็เป็นขั้นตอนของการรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเราเนี่ยได้มาแก้ไขหน้าอก แล้วก็ไซส์ขนาดอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ และที่สำคัญทำกับคุณหมออะไรค่ะ โทษค่ะ
โทษนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะ ค่ะเมื่อคืนก็ออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือตื่นมาก็3 ทุ่มแล้ว โอ้โห เราคิดว่าเราหลับไปนานมากเลย แล้วพี่หมอนะคะ พี่พยาบาลก็พาเดินมาห้องพักเลยค่ะ ก็ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ ก็คือสลบอย่างเดียวเลยค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือฉันมีเต้าใหม่แล้ว คือพี่ๆพยาบาลนะคะ อยู่ในนั้นกันแบบประมาณ 7-8 คนได้ค่ะ แล้วแต่ละคนก็คือใจดีมาก คอยแบบน้องออยอย่างงู้นอย่างงี้แบบมัดแขนนะคะ เดี๋ยวจะเสียบ จะทิ่มเข็มแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพอตื่นมาอีกทีนึง ก็เจอพี่พยาบาลที่คอยแบบว่าเจ็บไหมลูกอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบดูแลดีมากๆ ใช่ ขนาดเมื่อตอน ตี 3วันนี้ค่ะออยตื่นมาเพราะไม่มีน้ำกินใช่ไหมคะออยตื่นเรียกพี่เขาแบบแป๊บเดียวจริงๆเลยค่ะพี่เขาก็เข้ามาหา ก็ต้องบอกว่าดูแลใกล้ชิดมากๆครั้งนี้นะคะออยไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่มีญาติมาดูแลนะคะแต่มีพี่ๆพยาบาลนะคะที่คอยดูแลออยยิ่งกว่าญาติอีกคือแบบทุกอย่างเมื่อเช้าก็มาเช็ดตัวให้ออยด้วยนี่ค่ะซิลิโคนที่ออยได้ทำนะคะเป็นโมติว่าขนาด300นะคะซึ่งเนื้อผิวเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อผิวเฉพาะของเขาเลยก็คือใส่ไปแล้วคือมั่นใจได้เลยค่ะและที่นี่นะคะก็เป็นของแท้แน่นอนนะคะเพราะมีใบ certificate แล้วก็ทุกอย่างนะคะให้หมดนี่นะคะให้แม้กระทั่งไอตัวที่เปิดกล่องให้มั่นใจว่าหยิบมาจากกล่องนี้จริงๆค่ะพอใจมากค่ะรู้สึกแบบว่าต่อไปไม่อายแล้วเวลาเปิดนม ครบรอบ1เดือนแล้วนะคะสำหรับอกใหม่ของออยค่ะซึ่งแบบว่าเลิศมากคือแบบดีใจอะเพราะทุกเช้าตื่นมาเราแบบนมเราไม่แฝดแล้วและที่ชอบที่สุดคือนมเราไม่หัวนมสูงแล้วค่ะเมื่อก่อนหัวนมเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะตอนนี้คุณหมอกมลนะคะก็ได้วางซิลิโคนนะคะให้ถูกตำแหน่งมากยิ่งขึ้นทำให้หัวนมเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ดูไม่แปลกด้วยค่ะก่อนทำนะคะคือ360ค่ะปัจจุบันก็เหลือ300นะคะก็คือใช้ซิลิโคนของโมติว่านะคะก็คือซิลิโคนอย่างดีเลยรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วทำให้เราดูตัวเพรียวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูไม่ตันโดยปกติแล้วนะคะเกิด360เนี่ยบางครั้งใส่เสื้อผ้าก็จะดูโป๊แต่อันนี้นะคะก็ดู ไม่โป๊นะคะแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกที่แบบธรรมชาติค่ะพึงพอใจมากเลยค่ะก็คือตอนนี้ บอกกับทุกคนว่าฉันมีนมปกติแล้วแล้วก็คือชวนเพื่อนๆมาทำเยอะมากเลยค่ะคือมันชิลมากเราสามารถลุกเดินเองได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะคือสามารถลุกเดินเองเข้าห้องน้ำได้สบายแบบชิลมากค่ะบางคนมองว่าการแก้หน้าอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บมากจริงๆออยว่าการทำใหม่เนี่ยมันเจ็บมากกว่าแก้อีกนะคะเหมือนกับว่าเนื้อเรามันเปิดแล้วพอแค่แก้เนี่ยมันก็ไม่เจ็บค่ะก็อยากจะฝากคนที่เสริมหน้าอกนะคะว่าก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมหรือจะทำอะไรเนี่ยอยากให้ทุกคนศึกษาให้ดีก่อนอย่าให้มีการแก้ครั้งที่1ครั้งที่2เพราะว่าการแก้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่สนุกเพราะว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเงินเราก็เสีย ถ้าเกิดสมมติเราแก้นะคะมันจะเสียเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยออยอยากจะแนะนำทุกคนนะคะให้ศึกษาให้ดีเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดอยากจะสวยเป๊ะปังตั้งแต่ครั้งแรกก็แนะนำเลยค่ะที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลค่ะ